สวัสดีครับ วันนี้เราก็จะมาพูดถึงเรื่องราวของโรคแอสเพอร์เกอร์กันต่อนะครับ ก็ตามที่ผมได้บอกไปนะครับว่าผมจะพูดตามบทความที่ผมเขียนไว้ก็คือ The Asperger by P สุรเชษฐ์แค่ว่าตอนมันอาจจะไม่เหมือนกัน แต่ว่าเนื้อหาในแต่ละตอนอาจจะเหมือนกัน แต่ชื่อตอนจะเหมือนกัน แต่ว่าอย่างในบทความอย่างในอันเนี้ยในบทความเนี่ยจะเป็นตอนที่ 6 กับตอนที่ 7 แต่ว่าในคลิปจะรวมเป็นตอนที่ 5 เหมือนกันนะครับ ก็เราจะมาพูดถึงเรื่องราวของโรคแอสเพอร์เกอร์กันต่อนะครับ ก็ ในวันนี้เนี่ยคลิปนี้จะเป็นการรวมของ 2 ตอนเลยก็คือตอนที่ชื่อว่า สังคมแสนปวดหัว กับอีกตอนหนึ่งก็คือตอนที่ชื่อว่าโลกอันแสนโดดเดี่ยว เนื่องจากว่าโลกอันแสนโดดเดี่ยวเนี่ยมันเป็นแค่ตอนสั้นๆ แล้วมันก็ไม่ได้มีอะไรเยอะแยะมันอาจจะเป็นการอธิบายที่ สั้นๆในบทความเนี่ยอาจจะประมาณ 3 หน้าเหมือนกัน แต่ว่า เนื้อหาจริงๆมันมีไม่ได้เยอะขนาดนั้น ผมก็เลยตัดสินใจว่างั้นรวมกันเป็น 2 คลิปรวมกันไปเลยแล้วกันเอาอย่างนี้โอเค เราจะมาพูดถึงเรื่องของโลกอันแสนโดดเดี่ยวก่อนนะครับ ก็อันนี้ไม่มีอะไรเยอะแยะ อันนี้ก็จะมาเล่าให้ฟังเฉยๆเล่าให้ฟังนิดหน่อย ก็คือ หลายๆคนเนี่ยมองว่าการอยู่คนเดียวเนี่ยมันเป็นเรื่องราวที่แบบ เหงา คือชีวิตมันน่าจะเหงา มันน่าจะเศร้าอะไรอย่างนี้ แต่ว่าในความเป็นจริงของหลายๆคนที่เป็นโรคนี้ อันนี้เนี่ยผมจะพูดในลักษณะของ ตัวผมเองเป็นหลักนะครับ แต่ว่า ผมก็เคยคุยกับคนอื่นๆที่เป็นเหมือนกัน ซึ่งคล้ายๆกัน แต่คล้ายๆกัน ก็คือไม่เหงาอ่ะพวกเราจะไม่เหงาการอยู่คนเดียว ส่วนใหญ่จะชอบอยู่คนเดียวด้วยซ้ำก็คือผมเล่าให้ฟังแล้วกันตั้งแต่เด็กๆตั้งแต่อนุบาลเนี่ย มันจริงๆผมได้พูดก่อนหน้านี้ไปแล้วในตอนที่ทำอะไรซ้ำๆอะไรพวกนั้นน่ะก็คือเราก็จะอยู่ของเราคนเดียวเลยเราก็จะวาดรูปอะไรของเราใช่ไหมแล้วก็แบบจะศึกษานู่นศึกษานี่ของเราอะไรเงี้ยซึ่งสิ่งที่เราทำมันเป็นสิ่งที่แบบเราชอบอะแล้วเราก็ไม่ชอบยุ่งกับคนอื่นเพราะเรารู้สึกว่าการที่ไปยุ่งกับคนอื่นเนี่ยมันไม่เป็นความสุขของเราอะครับมันรู้สึกว่ามันรำคาญอะแล้วก็แบบไม่รู้จะคุยไปทำไมอ่ะนึกออกไหมแบบทำไมต้องไปคุยกับเพื่อนทำไมต้องเล่นกับเพื่อนแบบเนี้ยมันไม่เห็นต้องเล่นเลยอ่ะ รู้สึกว่ามันเป็นสิ่งที่มันไม่ใช่อ่ะมันไม่ใช่สิ่งที่เราต้องทำอ่ะแต่ถามว่าผมมีเล่นกับเพื่อนบ้างไหมตอนอนุบาลก็มีบ้างนะครับก็ไม่ใช่ถึงขั้นว่าไม่มีเลยก็คือด้วยความที่อาการของโรคมันน้อยอ่ะมันก็เลยแบบยังมีการปฏิสัมพันธ์กับเพื่อนบ้างแต่ว่าแค่ว่ามันน้อยกว่าคนปกติ แต่นั่นแหละมันก็แต่ทุกๆครั้งที่ผมเล่นกับเพื่อนก็คือก็จะรู้สึกอย่างนี้ตลอดว่าเฮ้ยแบบไม่อยากเล่นอ่ะคือทำไมเราต้องเล่นด้วยอะไรอย่างเงี้ยมันไม่ใช่ความสุขของเราอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าก็นั่นแหละมันก็ เล่นๆไปบ้างอะไรเงี้ยก็หยวนๆเล่นๆไปบ้างอะไรเงี้ยตามที่ผู้ใหญ่เขาเห็นว่า อยากให้เล่นอะไรเงี้ยผู้ใหญ่เขาแบบมองว่าเด็กเล่นด้วยกันอะไรเงี้ยเขาก็อยากให้เล่นแต่ว่าตอนเด็กๆเนี่ยผมจะเป็นคนที่แบบคือด้วยความที่ว่าเราสนใจอย่างอื่นเราสนใจแผนที่ทางหลวงใช่ไหมเราสนใจแบบ เรียกว่าไงดีอะเราสนใจเรื่องอื่นอะที่เด็กวัยเดียวกันมันไม่สนใจอะมันก็เลยทำให้ยิ่งเข้ากันได้ยากขึ้นไปอีก มันจะยิ่งแบบทำให้แบบเฮ้ยเริ่มจะแบบเรียกว่าไงอะยิ่งเข้ากันได้แบบยากขึ้นอะเพราะว่าความสนใจมันไม่ตรงกับเด็กทั่วๆไปอย่างเงี้ยเวลาผมมีคำถามเวลาจะถามใครผมจะถามจะแบบ ทำไมท้องฟ้ากลางคืนถึงมืดอย่างเงี้ยทำไมแสงสว่างถึงเป็นแบบนี้ทำไมพระอาทิตย์ถึงร้อนอะไรเงี้ยผมจะถามแต่คำถามแบบนี้อันนี้คือตอนตั้งแต่อนุบาลเลยนะคือผมจะถามคำถามลักษณะอย่างนี้ หรือไม่ก็คือคุยเรื่องที่สนใจเลยเช่นเรื่องทางหลวงอะไรเรื่องแผนที่อะไรเงี้ยนึกออกมาเรื่องเส้นทางอะไรเรื่องเสาไฟฟ้าอะไรอย่างเงี้ยก็คือจะถามแบบนั้นเลยซึ่งเด็กวัยเดียวกันมันไม่มีใครที่เขาจะตอบคำถามเราได้ไงแล้วก็อย่าว่าแต่ตอบคำถามเราได้เลยผมถามอะไรเข้าไปเขายังงงด้วยซ้ำเขาไม่เข้าใจสิ่งที่เราถามซ้ำอันนี้คือตอนตั้งแต่ประมาณอนุบาลมันจะเป็นอย่างนี้มันก็เลยยิ่งแบบทำให้เราแบบยิ่งเข้ากับคนยากขึ้นไปอีกอะจากเดิมเราก็ไม่อยากเข้ากับคนละแล้วพอความสนใจมันไม่ตรงกันมันก็เลยยิ่งแบบเข้ายากขึ้นไปอีก ทีนี้พอตอนประถมเนี่ย เวลาผมอยู่โรงเรียนผมก็จะชอบแบบตามที่ผมได้เล่าในคลิปก่อนหน้านี้ก็จะชอบหามุมอยู่คนเดียวเวลากินข้าวพอกินข้าวเสร็จปุ๊บเด็กปกติทั่วไปเนี่ยก็จะไปเที่ยวไปเล่นกับเพื่อนใช่ไหมหลังกินข้าวเสร็จแต่ผมไม่เล่นเนี่ยผมก็จะไปหามุมนิ่งๆเงียบๆคนเดียวแล้วก็นั่งคิดคนเดียวเนี่ยนั่งคุยคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็แบบคือเรามีความสุขกับการทำแบบนั้นเนี่ยเราไม่ชอบที่จะ ไปวุ่นวายอะไรกับใครอะไรเงี้ยแต่บางวันก็อาจจะมีไปเล่นกับเพื่อนบ้างนะแต่ถ้าไปเล่นกับเพื่อนก็จะมักจะเจอว่าแบบเล่นไม่ค่อยเป็นอะไรก็เล่นไม่ค่อยเป็นไม่ใช่ว่าแบบเป็นรุนแรงอะไรกับเขานะแต่มันกับแบบเขาเรียกว่าอะไรมึนๆอ่ะ คือแบบ อะพูดกันตรงๆเลยคืออะมึนๆอะอะไรอย่างเงี้ยมันก็แบบไม่รู้จะทำตัวยังไงอะเขาก็แบบเพื่อนเขาก็งงเหมือนกันว่าแบบเขาจะเล่นกับเรายังไงอะไรอย่างเงี้ย ก็จะเป็นอย่างนั้นก็คือบางวันก็มีไปเล่นกับเพื่อนแบบมีเล่นอะไรวะอัดปองอ่ะปิงปองที่เตียนตามภาษาเด็กผู้ชายอ่ะแล้วก็ ตำรวจจับผู้ร้ายอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าคือมันถามว่ามันสนุกไหมบางครั้งมันก็สนุกนะแต่ว่ามันก็แบบเหมือนกับไม่ใช่ตัวเราอะเวลาผมมีปฏิสัมพันธ์หรือเวลาคุยอะไรกับเพื่อนมันจะรู้สึกเหมือนกับมันมีกระจกมากั้นเราอะคือเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เขาสื่อสารอะแล้วเราไม่เข้าใจในสิ่งที่เพื่อนสื่อสารเพื่อนต้องการอะไรอะไรเงี้ยคือเราไม่เข้าใจเหมือนกับมีกระจกมากั้นเราแค่เห็นอะ คือไม่ถึงขนาดว่าไม่เห็นเลยคือถ้าคนเป็นโรคนี้เยอะอาจจะไม่เห็นแต่ว่าผมมันยังเห็นอยู่แต่ว่าไม่เข้าใจว่าสิ่งที่เขาต้องการจะสื่อสารกับเรามันคืออะไรคือตีความไม่ถูกไม่รู้ว่ามันคืออะไรอะไรเงี้ย มันก็เลยแบบ ต่อมามันก็เลยแบบทำให้เราแบบหางานกลุ่มยากขึ้นด้วยงานกลุ่มอะไรก็จะทำได้ยากขึ้นอะไรเงี้ยเพราะว่าเราไม่มีกลุ่มเนี่ยเราไม่มีเพื่อนประจำเราไม่มีเพื่อนที่แบบเป็นเพื่อนสนิท เวลาใครถามว่าแบบมีเพื่อนอะไรไหมอย่าเรียกแต่ว่าเพื่อนสนิทเลยเพื่อนธรรมดายังไม่มีเลยคุณ คือเพื่อนธรรมดาคือผมอะสำหรับผมถือว่าคนพวกนั้นเป็นแค่คนรู้จักเพื่อนร่วมห้องเป็นแค่คนรู้จักไม่ใช่เพื่อนเรา ผมคิดอย่างนั้น คือเราไม่ได้รู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนเราอะ ก็ไม่ใช่ความผิดของเขานะแต่ว่าเราก็รู้สึกอย่างนั้นจริงๆเวลาใครถามผมก็ตอบตรงๆว่าแบบผมไม่มีเพื่อนอะไรเงี้ยเพราะว่าผมไม่รู้สึกว่าเขาเป็นเพื่อนอ่ะ ไม่ใช่ว่าเขาไม่ดีนะแต่ว่าเรารู้สึกอย่างนั้นจริงๆแล้วจริงๆเขาดีแต่ว่าเรารู้สึกอย่างนั้นเราก็พูดตามตรงว่ามันเป็นอย่างนั้นเพราะว่าเราไม่โกหกอยู่แล้วในตอนเด็กๆผมโกหกไม่เป็นอยู่แล้วอาจจะโกหกเป็นบ้างแต่ว่า ไม่ชอบโกหก แต่ก็เป็นลักษณะอย่างนั้นก็จะทำให้เราแบบหางานกลุ่มได้ยากขึ้น เวลาส่วนใหญ่เวลามีงานกลุ่มนะผมจะเป็นคนที่หากลุ่มไม่ได้เลยเป็นคนที่แบบอยู่ท้ายๆตลอดคือแบบหากลุ่มไม่ได้เลยแล้วก็แบบ ส่วนใหญ่ครูจะต้องเป็นคนจับให้ไปอยู่กับเพื่อนคนนู้นอยู่กับเพื่อนคนนี้อะไรเงี้ยแล้วก็ ส่วนใหญ่อยู่กับกลุ่มก็จะมีปัญหาบ้างอะไรก็อาจจะไม่ถึงขั้นทะเลาะกันหรอกแต่ว่ามันก็อาจจะมีปัญหากันบ้างอะไรเงี้ยเพราะว่าคุยกันไม่ค่อยรู้เรื่องอะไรเงี้ยคุยกับคนในกลุ่มไม่ค่อยรู้เรื่อง ก็จะมีว่าบางคนเขาก็เคยบอกผมว่าแบบทำงานเดี่ยวผมทำงานเดี่ยวแล้วแบบโอเคกว่าว่าบางครั้งเนี่ยสุดท้ายเนี่ยงานกลุ่มอ่ะบางครั้งอ่ะผมก็ไม่ทำอ่ะเพราะว่าสุดท้ายเราไม่มีกลุ่มอ่ะแล้วหรือบางทีเราเลือกที่จะไม่อยากมีกลุ่มเราขอฉายเดี่ยวเลยดีกว่าทั้งที่จริงงานเป็นงานกลุ่มแต่ว่าเราขอฉายเดี่ยวแล้วก็บอกครูเลยว่าแบบไม่มีกลุ่มเขาก็พยายามจะหากลุ่มให้สุดท้ายผมก็แบบตีเนียนๆนิ่งๆไปว่าแบบไม่มีอะไรเงี้ยแล้วก็บางงานก็เป็นอย่างนั้นก็คือตีนิ่งๆไปอะไรเงี้ยแล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็ทำงานเดี่ยวส่งเขาไปเลยเพราะว่าเราไม่มีกลุ่มเขาก็ให้คะแนนตามนั้นไปเลยเพราะสุดท้ายกลุ่มมันไม่มีทำไงได้แล้วก็ทำเดี่ยวส่งไปเลยอันนี้คือบางครั้งจะเป็นอย่างนี้แต่บางครั้งก็ทำงานกลุ่ม ก็อาจจะมีปัญหากันบ้างอะไรเงี้ยนะครับ ก็ประมาณนี้ในตอนประถมก็จะมีปัญหาลักษณะอย่างนี้เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องอื่นอาจจะไปอธิบายในตอนอื่นๆอีกทีนึง โอเคทีนี้พอตอนมัธยมเนี่ยก็จะเป็นลักษณะคล้ายๆเดิมนะผมลืมพูดอีกนิดนึงว่าตอนประถมเนี่ยตั้งแต่แบบเด็กๆเลยคือตั้งแต่ป.1 ป.2 ป.3 อะไรเงี้ยก็คือเขาให้นั่งกินข้าวด้วยกันกับเพื่อนใช่ไหมก็นั่งนึกออกว่าเป็นแถวนั่งตรงกันข้ามอ่ะคือมีโต๊ะตรงกลางแล้วก็มีเก้าอี้สองด้านใช่ไหมแล้วก็เราก็นั่งแบบฝั่งตรงข้ามกันกับเพื่อนอย่างเงี้ยนั่นคือสิ่งที่แบบผมไม่ชอบที่สุดเลยคือผมรู้สึกว่าผมกินข้าวไม่ลงอ่ะคือผมรู้สึกว่าแบบผมต้องนั่งมันจะต้องแบบเห็นหน้าเพื่อนที่นั่งตรงข้ามเห็นแบบ ให้เรียกว่าอะไรอ่ะเห็นตาอย่างเงี้ยคือผมเป็นคนที่ไม่ชอบจ้องตาไงคือเรารู้สึกแบบเราไม่ชอบอะไรเงี้ยจริงๆพอมัธยมเนี่ยตั้งแต่ม.3 อะไรเงี้ยผมก็จ้องตาได้แล้วล่ะแต่ว่าก่อนหน้านั้นตั้งแต่ประถมมาคือผมจ้องตาไม่ได้ไงคือผมเกลียดการจ้องตาคนมากเลยจ้องตานี่คือแบบไม่ใช่หมายถึงว่าตั้งใจจะเพ่งจ้องตาเขานะแต่หมายถึงว่าแบบแค่มองหน้ากันน่ะคือเวลาคุยเงี้ยเราจะก้มหน้าอะไรเงี้ยเวลาคุยเราจะก้มหน้ากับคนอื่นเราจะไม่มองหน้าเขาอะไรเงี้ยเพราะว่าแบบผมรู้สึกว่าแบบผมเกลียดการแบบเห็นหน้าแบบเห็นตาคู่กันอะไรเงี้ยที่แบบต้องเห็นตาของคู่สนทนาเนี่ยผมเกลียดแล้วยิ่งเรานั่งกินข้าวคู่กันกับเพื่อนเงี้ยโอ้โหยิ่งแบบทรมานเลยอ่ะคือแบบถามว่ามันกินลงไหมมันก็กินลงแหละแต่ว่ามันรู้สึกไม่ชอบไงมันรู้สึกอึดอัดอะใช้คำนี้กันมันรู้สึกอึดอัดทีนี้พอตั้งแต่เป็นอิสระปุ๊บแบบส่วนใหญ่อะพอโตขึ้นมาหน่อยปุ๊บโรงเรียนผมมันจะสักป.3 ป.4 มันก็จะให้ไปซื้อข้าวกินเองได้แล้วพอผมซื้อข้าวกินเองได้ปุ๊บสบายแล้วผมก็ซื้อแล้วก็ผมก็นั่งกินคนเดียวตลอดตั้งแต่เด็กเลยตั้งแต่ประถมเลยก็คือพอซื้อข้าวกินเองได้ปุ๊บผมนั่งกินคนเดียวตลอดไม่เคยนั่งกับใครเลยมีบ้างบางครั้งไปนั่งกับครูแล้วก็นั่งกับเพื่อนบางคนอยู่ช่วงนึงแต่ว่าส่วนใหญ่เนี่ยจะนั่งกินคนเดียวตลอด โอเค ทีนี้พอเข้าถึงมัธยมปุ๊บเนี่ยก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่อย่างที่ผมบอกไปว่าถ้าม.1 ม.1 ม.2เนี่ยผมยังเป็นเหมือนเดิมแต่พอม.3ปุ๊บก็จะดีขึ้น ทีนี้เนี่ยพอตอนม.1เนี่ยมันมีอยู่ครั้งหนึ่งที่เป็นเพื่อนเขาแกล้งตอนแรกผมเข้าใจว่าเขาแกล้งผมก็คือผมนั่งกินข้าวคนเดียวใช่ป่ะเขามาเลยครับเขามาทั้งก๊วนเลยคือตอนนั้นตอนอยู่ม.1อ่ะผมนั่งกินอยู่คนเดียวทั้งโต๊ะเนี่ยโล่งๆเลยมีผมนั่งกินข้าวอยู่คนเดียวปรากฏว่าเพื่อนกลุ่มนี้มันมาเลยเป็นเพื่อนร่วมห้องแหละแต่ว่าตอนนั้นยังแบบเรายังไม่ได้รู้จักกันขนาดนั้นเนี่ยเพราะว่ามันมีบางคนเป็นเด็กใหม่เข้ามาอย่างเงี้ยเขาก็แบบ ทั้งกลุ่มเลยกลุ่มเขาน่าจะมีอยู่ประมาณ 7-8 คนน่ะเขาแบบ ยกพวกทั้งหมดเลยอ่ะทั้ง 7-8 คนเลยมันนั่งกินข้าวกับผม มันนั่งกินข้าวโต๊ะเดียวกับผมอ่ะคือแบบมานั่งด้วยกันผมก็งงว่าเขาจะมานั่งทำไมคือผมก็บอกเขาว่าเอ้ยจะมานั่งทำไมอ่ะก็คือผมนั่งกินคนเดียวของผมมันก็ดีๆอยู่แล้วเขาจะมานั่งทำไมเขาก็บอกว่าเขาอยากกินกับผม เขาก็แบบก็กูอยากแบบเราอยากกินกับนายอ่ะอะไรอย่างเงี้ยก็แบบขอนั่งกินข้าวด้วยอะไรอย่างเงี้ยแล้วก็มากันหมดทั้งโต๊ะเลยอย่างเงี้ยผมก็เข้าใจว่าแบบเขาแกล้งผมอะอะไรเงี้ยผมก็รู้สึกแบบหัวร้อนเลยคือแบบผมเข้าใจว่าเขาแกล้งผมอะแล้วก็คือด้วยความที่ว่าเราไม่ชอบนั่งกินข้าวกับใครอะเราชอบนั่งกินข้าวคนเดียวอยู่แล้วอะแล้วเนี่ยแล้วนี่คือแบบ มาอะไรวะมาแกล้งกูอีกเหรอยกพวกมานั่งกินข้าวกับกูทั้งแก๊งเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหมันจะเกินไปไหมผมเลยยกจานข้าวหนีไปนั่งกินโต๊ะอื่นเลย จบปัญหาแค่นั้นเขาก็ไม่ได้ตามหรอกก็จบกันแค่นั้นพอถึงตอนโตอ่ะตอนประมาณแบบตอนม.6อ่ะจะจบกันแล้วจะจบแล้วอ่ะแบบจะแบบเรียกว่าไง จะจบกันแล้วอ่ะครับจะแบบเลิกกันแล้วอะไรเงี้ยคือแบบจบการศึกษา ไม่ใช่เลิกกันโทษทีพูดผิดไม่ได้เลิกกันแค่ว่าจะจบการศึกษากันแล้วคือแบบจะแยกทางกันใช้คำนี้ ก็แบบ เขาก็มาบอกผมว่าเขาจำตอนนั้นได้นะเขาจำตอนม.1 ได้ไอ้ช่วงนั้นเป็นช่วงแรกๆที่เปิดเทอมใหม่เขาจำได้นะว่าเขานั่งมาเขาตั้งใจจะยกกินข้าวมากินกับเราแต่เขามาบอกกับเราว่าคือเขาอะไม่ได้แกล้งเราเขาอะตั้งใจจะยกมากินข้าวด้วยจริงๆคือเขาตั้งใจจะมากินข้าวกับเราจริงๆเขาเห็นว่าเรานั่งคนเดียวเขากลัวเหงาเขาก็เลยแบบชวนเพื่อนกันทั้งโต๊ะเลยที่บอก 7-8 คนนั่นน่ะชวนทั้งโต๊ะเลยมานั่งกินข้าวกับเราแล้วพอเรายกจานข้าวหนีเขาก็งงเลยว่าแบบแบบทำไมทำแบบนั้นกับเขาแล้วเขาก็แบบ เฮ้ยแบบเขาก็มองว่าแบบเขาผิดอะไรหรือเปล่าอะไรอย่างเงี้ยแบบทำไมถึงทำแบบนั้นกับเขาอะไรอย่างเงี้ยเขาก็มองอย่างนั้น เขาก็แบบเขาก็รู้สึกว่าแบบเฮ้ยเขาผิดอะไรไหมที่แบบเขาทำอะไรผิดอ่ะอะไรอย่างเงี้ยทำไมถึงต้องหนีเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยเราก็เลยปรับความเข้าใจกับเขาตอนนั้นเราโตแล้วเราม.6เราก็เลยปรับความเข้าใจเขาว่าคือแบบเขาไม่ได้ผิดอะไรหรอกอะไรเงี้ยคือเขาจำได้แล้วเขามาเล่าให้ฟังตอนก่อนจบเนี่ยเขาก็แบบแล้วก็บอกว่าแบบ คือเขาไม่ได้ผิดแต่ว่าคือเราไม่ชอบนั่งกินข้าวกับใครเราชอบนั่งกินข้าวคนเดียวอะไรอย่างเงี้ยอะไรเงี้ยก็แบบปรับความเข้าใจกันอะไรเงี้ยเพราะว่าจริงๆเขาก็ไม่ได้โทษเราหรอกเขาแค่เล่าให้ฟังเฉยๆว่าเขายังจำเรื่องนั้นได้อยู่แบบตอนนี้ม.6 แล้วนะแต่ว่าเรื่องนั้นตอนม.1 เขายังจำได้อยู่อะไรอย่างเงี้ย โอเค ก็ประมาณนี้ก็คือเล่าให้ฟังว่าแบบก็จะเป็นอย่างนี้ตั้งแต่แบบเด็กจนกระทั่งถึงม.1 ม.2 ก็จะเป็นแบบนี้ตลอดทีนี้พอม.3 ปุ๊บเนี่ยอย่างที่ผมบอกไปว่ามันเริ่มเปลี่ยนมากขึ้นก็คือแบบเราเริ่มแบบเข้ากับเพื่อนได้มากขึ้นแล้วเริ่มแสดงอารมณ์ได้มากขึ้นเราเริ่มเข้าใจเพื่อนมากขึ้นเริ่มโตขึ้นอันนี้อย่างที่ผมบอกไปก่อนหน้านี้ว่าแบบมันเริ่มจะพลิกแบบพลิกเปลี่ยนอะไรอย่างเงี้ยเพราะว่าแบบคือสมองมันเริ่มปรับตัวได้เนี่ยซึ่งอันนี้ถือว่าเป็นคนส่วนน้อยนะเพราะว่าจริงๆเนี่ยช่วงนี้ไม่ได้รักษาถ้าขาดการรักษาเนี่ยโอกาสที่จะปรับอย่างนี้ได้มีน้อยนะแต่บังเอิญว่าโชคดีที่ว่ามันปรับเองได้ก็ประมาณนั้นนะครับมันก็เลยปรับทีนี้ผมก็เลยแบบก็แบบเข้าใจเพื่อนมากขึ้นทีเนี้ยพอโตขึ้นมาแล้วหลังจากม.3 ขึ้นมาจนถึงม.ปลายเนี่ยผมจะแบ่งเป็น2ส่วนอยู่ดีก็คือส่วนหนึ่งก็คือส่วนที่จำเป็นกับส่วนที่ไม่จำเป็นเหมือนกันถ้าส่วนที่จำเป็นเนี่ย เราส่วนที่จำเป็นก็คือมันจำเป็นต้องเข้าอะนะคือมันจำเป็นต้องเข้ากับคนอะไรอย่างเงี้ยมันอยู่ในส่วนที่มันจำเป็นต้องเข้าผมก็จะแบบก็พยายามที่จะแบบก็แบบคือด้วยความที่ว่าเราเข้าใจเพื่อนมากขึ้นแล้วเราเล่นกับเพื่อนได้มากขึ้นอะไรอย่างเงี้ยเราแบบเข้าใจอารมณ์ความรู้สึกคนอื่นมากขึ้นเงี้ยมันก็เลยแบบทำให้เราแบบเริ่มเข้ากับเพื่อนได้มากขึ้นเริ่มจะนั่งกินข้าวคนเดียวน้อยลงเริ่มจะทำงานคนเดียวน้อยลงเงี้ยเริ่มที่จะเล่นคนเดียวน้อยลงเริ่มที่จะ มีงานกลุ่มมีกลุ่มมากขึ้นก็เริ่มจะมีปฏิสัมพันธ์กับคนมากขึ้น แต่ถามว่ามันเท่าคนปกติไหมมันก็ไม่เท่าคนปกติแต่มันก็ดีขึ้นกว่าตอนก่อนหน้านี้มันก็ดีขึ้นกว่าตอนม.1 ม.2 ก็ถือว่าดีขึ้นแล้วแต่ว่าผมก็จะแบ่งอีกส่วนนึงคือส่วนที่แบบที่ยังเป็นความเป็นตัวเองอะที่แบบบางครั้งบางช่วงเวลาบางอารมณ์เงี้ยผมต้องการอยู่คนเดียวผมก็จะอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยก็จะแบ่งเป็นอย่างนั้นว่าแบบเราก็ยังอยู่คนเดียวนะอะไรเงี้ย ก็แบบเราก็คุยกันกับเพื่อนให้เข้าใจว่าบางช่วงเป็นช่วงที่ผมต้องการอยู่คนเดียวผมไม่ยุ่งกับใครอะไรอย่างเงี้ยเขาก็แบบ เพื่อนบางคนก็เข้าใจคือด้วยความที่ว่าเพื่อนผมมันดีด้วยแหละมันก็เลยแบบเข้าใจกันอะไรเงี้ยก็จะเป็นอย่างนี้แล้วก็เป็นอย่างนี้มาเรื่อยๆจนถึงมหาลัยเรียนมหาลัยก็แรกๆก็จะมีปัญหาเรื่องการปรับตัวนิดหน่อยอย่างเงี้ยแต่ว่า พอสักระยะหนึ่งก็เริ่มที่จะปรับตัวอะไรอยู่ได้มากขึ้น ก็จะแบ่งอย่างนี้เหมือนกันก็คือเพื่อนก็จะมีเพื่อนแค่ผมก็จะมีเพื่อนที่แบบเป็นเพื่อนผู้หญิงน้อยอ่ะก็ส่วนใหญ่ก็เป็นเพื่อนผู้ชายแล้วก็เพื่อนก็จะมีบางส่วนที่แบบเขาเข้าใจเราอย่างเงี้ยคือแบบช่วงไหนที่แบบจอยกันได้เล่นกันได้เขาก็แบบเล่นแต่ช่วงไหนที่ผมต้องการอยู่คนเดียวเขาก็จะแบบโอเคก็ตัวใครตัวมันส่วนของใครส่วนของมันก็ถือว่าเพื่อนก็เข้าใจกันอันนี้ในตอนที่โตโอเคก็วันนี้ก็จะมาเล่าประมาณนี้แล้วกันนะครับก็จะเล่าให้ฟังเกี่ยวกับตัวเองนี่แหละว่ามันเป็นยังไงอันนี้ก็จะเล่าให้ฟังว่าแบบอันนี้ยกตัวอย่างให้ฟังว่า คือหลายๆคนเนี่ยสรุปทั้งนี้ทั้งนั้นเลยเนี่ยที่เราเล่าเนี่ยก็คือสรุปได้สั้นๆเลยคือยกตัวอย่างให้ฟังว่าหลายๆคนอาจจะมองว่าเอ๊ะแบบ คนเรามันน่าจะเหงาอะไรอย่างเงี้ยหรือว่าแบบมันอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยชีวิตมันอาจจะ น่าสงสารหรือลำบากอะไรเงี้ยแต่ว่า จริงๆในความเป็นจริงของคนที่เป็นนะครับเขาไม่ได้รู้สึกเหงาหรอกเขากลับชอบอยู่คนเดียวด้วยซ้ำ อันนี้ก็จะเล่าให้ฟังเฉยว่าแบบ มันก็เป็นอีกมุมมองหนึ่งที่คนปกติส่วนใหญ่เนี่ยเขาอาจจะมองว่าแบบเอ้ยมันแบบมันน่าจะเหงาหน้ามันน่าจะแบบเอ้ยอยู่คนเดียวอะไรเงี้ยอะไรๆก็อยู่คนเดียวแต่ว่าผมก็จะทำให้คุณเข้าใจโดยการเล่าผ่านชีวิตตัวเองนี่แหละเพื่อทำให้คุณเข้าใจว่า ในความเป็นจริงของคนที่เขาเป็นโรคเนี่ยเขาไม่เหงาหรอกเขากลับชอบอยู่คนเดียวด้วยซ้ำแล้วก็ผมอาจจะไม่ถึงขั้นว่าจะพูดในลักษณะที่ว่า สิ่งที่ผมเป็นน่ะมันสามารถแทนคนเป็นโรคได้หมดผมคงพูดอย่างนั้นไม่ได้เพราะว่านี่มันเป็นแค่การเล่าของตัวผมเองมันเป็นส่วนของผมเองแต่ว่าเนื่องจากที่ว่าผมก็เคยคุยกับคุณหมอคุณหมอก็พูดตรงกันว่าส่วนใหญ่ที่เป็นโรคก็จะเป็นแบบนี้กันหมดแล้วผมก็เคยคุยกับเพื่อนที่เป็นแอสเพอร์เกอร์เหมือนกันซึ่งทุกคนก็จะพูดเกือบทุกคนเลยจะพูดตรงกันหมดว่ามันก็จะเป็นแบบนี้เหมือนกันผมก็เลยพอจะอนุมานได้ว่า คนที่เป็นเนี่ยก็จะเป็นลักษณะอย่างนี้ก็คือเขาไม่เหงาเขาไม่คนอื่นจะคิดแทนว่าเขาน่าจะเหงาเขาน่าจะเศร้าอะไรอย่างเงี้ยแต่ว่าในความเป็นจริงคือการอยู่คนเดียวคือความสุขของเขาอ่ะ อันนี้ก็จบง่ายๆเลยแล้วกันว่าส่วนใหญ่ก็จะเป็นแบบนี้แต่มันก็จะมีบางคนนะที่เป็นน้อยๆแล้วก็แบบต้องการมีเพื่อนก็มีแต่ว่าต้องการมีเพื่อนแล้วก็เข้ากับเพื่อนไม่ได้คืออยากมีเพื่อนแต่ว่าเข้ากับเพื่อนไม่เป็นมันก็จะมีบางคนที่เป็นแบบนั้นที่อาการของโรคน้อยๆนะก็จะเป็นแบบนั้นหรือบางคนแบบอาจจะอยากมีแฟนอย่างเงี้ยก็จะยิ่งยากเข้าไปอีกเพราะว่าแฟนนี่ต้องยอมรับตรงๆว่ามันยากมากเพราะว่ามันต้องใช้ทักษะสังคมที่แบบระดับสูงอ่ะแล้วก็ มันหลายเรื่องอ่ะคุณคือแฟนไม่ใช่เรื่องที่จะง่ายๆอย่างเงี้ยเอาแค่เพื่อนยังยากเลยฉะนั้นแฟนเนี่ยจะยากกว่าแล้วก็ ไม่รู้นะอันนี้แล้วแต่คนนะบางคนเนี่ยผมเคยคุยกับคนที่เป็นแอสเพอร์เกอร์ส่วนใหญ่ก็ไม่อยากมีแฟนกันส่วนใหญ่เขาก็ไม่ชอบเพราะเขาชอบอยู่คนเดียวแต่บางคนก็อยากมีแฟนแต่ว่าก็มีไม่ได้ก็คือแบบมีไม่เป็นอย่างนี้แล้วบางคนก็มีแฟนด้วยแต่พอมีแฟนปุ๊บทะเลาะกันตลอดเพราะแฟนไม่เข้าใจเขา ก็อันนี้ก็เล่าให้ฟังแล้วกันว่ามันก็จะเป็นแบบนี้เดี๋ยวรายละเอียดเรื่องนี้ผมจะไปเล่าอีกทีนึงในตอนผู้หญิงมันมีตอนผู้หญิงอยู่ ก็โอเคก็สรุปประมาณนี้แล้วกันนะครับสำหรับตอนที่ชื่อว่าโลกอันแสนโดดเดี่ยวก็สรุปสั้นๆประมาณนี้แล้วกันครับ โอเคก่อนจากกันไปเมื่อกี้นี้ผมไปแอบดูเวลานิดนึงบังเอิญว่าเราใช้เวลากันไปนานและนานกว่าที่ผมคิดไว้ตอนแรกผมคิดว่าเราน่าจะเล่าตอนนี้แค่ประมาณสัก10 นาทีแต่บังเอิญเล่าไปเล่ามาเนี่ยมันเกือบจะ20 นาทีแล้วเพราะฉะนั้นถ้าอย่างนั้นเนี่ย คลิปนี้ก็จะตัดตอนที่ชื่อว่า โลกอันแสนโดดเดี่ยวไว้แค่ตอนเดียวแล้วกันไอตอนสังคมอันแสนปวดหัวเดี๋ยวเอาไปเป็นตอนหน้าแล้วกันงั้นคลิปนี้คลิปที่5ก็จะชื่อว่าโลกอันแสนโดดเดี่ยวอย่างเดียวใครที่ฟังมาตั้งแต่ต้นก็ขออภัยด้วยนะครับที่ว่าตอนแรกผมกะจะรวมคลิปเป็น2คลิปเพราะว่าผมคิดว่าเวลามันสั้นแต่ว่าพอมาดูเวลาอีกทีนึงปุ๊บมันยาวละเราอัดมาพอสมควรกลายเป็นว่า คุยไปคุยมาจากที่คิดว่าจะคุยได้แค่สั้นๆ แต่คุยไปคุยมามันยาวจนกระทั่งเกือบ 20 นาที เพราะฉะนั้นเนี่ยเอางี้แล้วกัน ตอนนี้ก็จะชื่อว่าตอน โลกอันแสนโดดเดี่ยวตอนเดียวแล้วกันครับ แล้วก็สังคมอันแสนปวดหัวจะไปเป็นตอนหน้าแล้วกันครับ ก็คลิปนี้ก็จะเป็นคลิปเดียวก็คือโลกอันแสนโดดเดี่ยวตอนเดียวนะครับ โอเค ขอบคุณมากครับที่รับชมมาถึงตอนนี้ ขอบคุณทุกๆคนมากๆครับ และพบกันใหม่ในตอนหน้า สวัสดีครับ